ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปนี้นะครับ จะมา จับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบน ระยะสั้นนะครับมันเป็นระยะสั้น แต่ที่มาทำให้ดูนะครับเผื่อว่ามันเดินต่อนะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับก็คือ ดูอาจจะดูเป็นการดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเอาไปต่อยอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะ มันบอกตรงๆนั่นแหละ ก็คือสูตรอย่างเงี้ยนะผมก็เคยทำแล้วพี่น้องก็เคยเห็นหลายๆช่องหลายๆอาจารย์ทำนะส่วนมากมันจะไม่ได้เดินต่อบางท่านก็เข้ามาแล้ว4งวดบางท่านก็ อาจจะเข้ามาแล้ว5-6งวดแต่งวดต่อไปมันก็ไม่เดินอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันบอกไว้ก่อนว่า ไม่รู้มันจะเดินต่อหรือไม่ถ้าเกิดมันเดินต่อแล้วก็โชคดีเพราะว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่น้อยหางหน่อยนะครับก็ติดให้ติดไว้บ้างเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับคือ จุดประสงค์ที่มาทำให้ดูนะ มาดูหลักร้อยกันนะครับ หลักร้อยนะอันนี้คือรางวัลที่1ก็เอาตามนี้เลย1 2 3 4ตามนี้ หลักร้อยเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือ ตำแหน่งหลักร้อยเราจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ2บวก6ได้เท่ากับ8นะครับอันนี้หลักร้อยนะ8กับ9นะครับก็คือหลักร้อยนะครับ8กับ9 2บวก6เป็น8ได้8 8บวก1เป็น9ได้8กับ9อย่างนี้นะครับ ส่วนหลัก10หลัก10เอาปากกาแดงนะหลัก10นี่ มันค่อนข้างจะอยู่ตำแหน่ง ใกล้ๆกันนะก็ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ ตำแหน่งนี้ กับตำแหน่งนี้นะเห็นนะครับ ก็คืออันเนี้ย6นะ6อันนี้5บวก6เป็น11ได้เลข1 1บวก5เท่ากับเลข6นะครับ5บวก6เป็น11ได้เลข1 1ไปบวก5เท่ากับเลข6อันนี้เป็นหลัก10นะครับ ได้6ใช่ไหมแล้วก็6 0โอเค ต่อไปตัวนี้ได้ตัวเดียวนะครับเป็นเลข6ตัวเดียว ต่อไปเป็นหลักหน่วย นะ หลักหน่วยนี่ เราจะใช้ ตัวนี้ นะครับ8ตัวนี้0บวก8ได้8ใช่ไหม0บวก8ได้8 8บวก5นะครับ เท่ากับ13 8บวก5คงที่นะมันเป็นเลข2ตัวมาตัว ก็คือถ้าใครรู้ว่าเลขตัวแทน ก็จะง่ายนะครับแต่ถ้าไม่รู้ก็เอา8บวก5เท่ากับ13ได้8กับ3หลักร้อยเรา8กับ9หลัก10เราได้เลข6จับคู่มันก็จะเป็น8 6 8 8 6 3 9 6 8 9 6 3นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ซึ่ง ผลออกก็คือ8 6 3นะครับ8 6 3นะครับตามตำแหน่งของมัน หลักร้อยงวดต่อไปนะครับ หลัก10ครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่3 9 9บวก3เท่ากับ12ได้เลข2นะครับ2เพิ่มเป็น3ได้2กับ3ก็คือหลักร้อยนะครับ ส่วนหลัก10ก็ตำแหน่งเดิม4บวก3บวก3นะ อย่างนี้นะครับ4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0หลักร้อยเราได้แล้วหลัก10เราได้แล้วหลักหน่วยนะครับ ก็ตำแหน่งนี้8 8บวก1เป็น9 9บวก5แล้วก็จุด4ได้9กับ4นะครับได้9กับ4อันนี้ได้8กับ3 9กับ4ผลออกที่209นะครับ209ก็คือตัวนี้209ต่อไป หลักร้อยนะครับ หลัก10ครั้งที่1ก็คือเลข4บวกหลักร้อย ครั้งที่4ก็คือเลข2 4บวก2ได้เลข6 6เพิ่มเป็น7นะต้องเพิ่มอย่างนี้ได้8กับ9 2กับ3 6กับ7หลัก10 6 บวก2บวก9อย่างนี้6บวก2เท่ากับเลข8นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก9ได้17เท่ากับเลข7หลักหน่วย เราก็ใช้ตัวนี้ ตำแหน่งเดิมนะ ตำแหน่งเดิม3บวก6ได้เลข9นะครับ9กับเลข4 9บวก5เป็น14ได้9กับ4อีก หลักร้อยได้6กับ7หลัก10ได้7อันนี้ได้9กับ4นะครับผลออกที่7 7 9นะครับ7 7 9 7 7 9ต่อไปนะครับหลักร้อย ซึ่งหลักร้อยอันเนี้ยผมก็เคยสอนไปแล้วล่ะ ถ้าเป็นแบบ5ตัวนี้มันจะเดินยาวกว่านี้มากนะครับแต่ช่วงหลังเขาเดิน2ตำแหน่งนะเดินสั้น ก็เลยยกมาแค่2ตำแหน่งต่อไปงวดที่จะถึงนะครับ6บวก4นะครับ6บวก4เป็น10ได้เลข0 0กับเลข1อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับได้เลข0กับเลข1ต่อไป หลัก10 9บวก4บวก7 9บวก4เท่ากับ13 13บวก7เป็น20ได้เลข0นะครับ0หลักหน่วย ก็ใช้ตำแหน่งเดิม ตัวนี้4บวก8เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก5ได้7ได้2กับ7มันจะเป็นประมาณนี้ นะ อันนี้ตามสูตรมันก็ มันจะมาหรือไม่มาก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีใครรู้ นะแต่มันก็เป็นเลขน้อยหางถ้าเกิดมาเดินต่อก็โชคดี ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะจับเป็น 0 0 2 0 0 7 พยักร้าย007 <laughs> เนาะแล้วก็102 102 107นะครับมันเป็นเลข4หาง นะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ มาไม่มาไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆก็มาทำเผื่อว่ามันเดินต่อนั่นแหละนะ แต่ถ้าตามหลักมัน งวดนี้นะสำหรับ จากทุกสูตรแล้วก็หลักสิบที่เราเคยทำมานั้น ติดอยู่ในหลักสิบแต่ว่าเขาติดมีตำหนินะติดศูนย์ติดศูนย์เนี่ยเขามีตำหนิอยู่นิดนึงนะศูนย์หลักสิบอาจจะเปลี่ยนเป็น ตัวอื่นก็แล้วแต่พี่น้องนะ ถ้าหลักสิบ <coughs> ของเราโดยตรงผมก็เคยทำไปให้แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้8นะครับ8 9แล้ว0เนี่ยตำแหน่งนี้เราตัดทิ้งทุกงวดอยู่แล้วนะ ก็เลยจะเหลือ8 9 1 2 3นะหลัก10 8 9 1 2 3ถ้าเกิดมัน ไม่ใช่เลข0นะ แต่อันเนี้ยตรงนะครับตรงกัน มันมีอยู่ในหลักร้อยอยู่ หลัก10ถ้าพลาดจาก0ก็คือ8 9 1 2 3นะมันเหลือตั้ง5ตัว ถ้าชอบ น้อยชุดนะอาจจะจัดเป็น007หรือ107หรือ102อะไรก็ ว่ากันไปนะครับ นะ อันนี้ก็เป็น ก่อนที่จะสรุปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะลง สรุปนะครับแต่สรุปนั้นก็คือ จะดูจากหลายๆสูตรแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับว่าจะมาไม่มา เพราะว่าเราจะตัดตัวเลขให้เหลือแค่4หาง4ชุดนะครับ นะ เป็นเลข4ชุด บน ล่างนะครับยังพอมีเวลาอีกวันหนึ่งนะดูคลิปนี้แล้วก็ฝันว่ายังไงก็ไปบอกกันด้วยถ้าเกิดฝันดีก็น่าจะมีอยู่มั้ง นะแต่มันอาจจะไม่มา พร้อมกันหรอกนะ บอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดมันมาก็โชคดีอย่างว่านั่นแหละนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ